พลตำรวจโททักษิณเนี่ยเขาคงต้องหาวิธีการนะผมไม่ทราบว่าจะพูดคุยอย่างไรแต่ว่าฝ่ายอื่นที่ยังอยู่ในประเทศเนี่ย นะผมว่า ก็เรียกมาปรับทัศนคติอะไรก็ยังเรียกได้เรียกมาคุยเรื่องปรองดองทำไมจะเรียกไม่ได้นะครับ ทุกฝ่ายก็อยากจะ อยากจะหาร่วมกันหาทางออกให้ประเทศอยู่แล้วล่ะพูดคุยกันเยอะแล้วนะพูดกี่ครั้งกี่ครั้งก็พูด ว่ามันไม่ใช่ พระราชบัญญัติสุดซอยนะครับไม่ไม่ใช่การนิรโทษสุดซอย นี่มัน เป็นการทำยังไงให้บ้านเมืองมันมีทางไปอะโอกาสอย่างเงี้ยมันหายาก โอกาสที่ไม่ใช่คู่ขัดแย้ง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะแต่มันเป็นลักษณะที่มี รัฐาธิปัตย์แล้วก็มีรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง เวลานี้ มันก็ ความเป็นพวกเป็นฝ่ายมันก็ไม่ชัดเจนถูกไหมครับ